แอคแม่งหิว
Invisibility.
นาคอง ขอดิบอลมีช่องว่างขอดูมขอดูม
Serial killer.
สวย
Ultimate Warrior. Double tap. Legendary. Smackdown. Double tap.
บอลขอได้
อืม
เพื่อนกันอะเราให้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่เอาป้อมเลยนะเว้ย
โอ๊ย โอ๊ย
Double damage.
เฮ้ยขอ
ป้อมเลยนะนัด
Onslaught.
โอ้โห
เร็วนะป้อมเลยเร็ว
รีบอ่ะปอน
กูเล่นตอนนี้เสร็จกูก็ไปกินหมูกระทะเนี่ย
ไปกินที่ไหน
Regeneration.
ที่บ้านเนี่ยแหละเร็ว
นั่ง skill วนใหญ่เลย
กูก็คิดว่าตัวจริงกูเลยบวกด้วย
โอ้ไอถึก อืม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 
เร็วดิอย่าเล่น คอนเลย
มาเดี๋ยวจะจบจับจ้องมาที่ข้าไว้ปอนดูเลยดูของเลย มันจะจับจ้องมาที่ข้าคนเดียวเลย ขอ double
แทนที่จะแบ่งดาบทองให้กูวันหนึ่ง
ไม่ใช่จะออกสามัน
Invisibility.
เอ็นเลยนะเว้ยกลัวตก
Nemesis. Serial killer. Double tap.
นะ
Nemesis.
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
Ultimate Warrior. Hat trick.
เอ้ยเอาแล้วแล้วแล้ว
Massacre.
<laughs>
Legendary. Quad kill. Nemesis. Victory.
ดูมสองอัน
Hellborn wins.
ได้แปดบาทเอง เล่นตั้งนาน ไปแล้วนะ
เออ